ามว่าเจอลูกค้าเก่งกว่าเราทำไงดีครับ
อันนี้แนะนำขอแนะนำนะคะอันนี้ขอแนะนำค่ะ
อืม อ้าวอันนี้ นี่น่าจะเป็นคำถามหลักเลย
ดีดีค่ะดี
อันนี้เจอทุกร้านเจอทุกร้าน
ต้องเจอบ่อยแน่นอนมาลองของ
อ่า
มาลองของ
ไม่เชิงลองของ
ไม่ลองค่ะลูกค้าเขา
ลูกค้าไม่มีความรู้เรื่องตัดผม
อ่
ใช
เลย
่
า
แต่ว่าเก่งกว่าเรา
อ่า
ทำไมไม่ตัดอย่างนั้นทำไมไม่ตัดอย่างนี้เพราะร้านน้นตัดอย่างนั้นเพราะร้านนี้ตัดอย่างนี้
น่าจะลูกค้าใหม่
เออลูกค้า
มันแน่
อ่าลูกค้า
ที่ <laughs> อย่างนี้แหละเจออ่ะน้องออยแนะนำหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวดอยแนะนำนะคะถ้าเจอลูกค้าแบบนี้ค่ะให้เราเงียบนะคะ
เงียบไว้
อืม
เงียบไม่ตอบโต้นิ่งแล้วฟังค่ะ
อืม ครับ
ฟังให้ลูกค้าพูดให้จบแล้วเราทวนค่ะ
อืม
ทวนให้ลูกค้าฟัง
175คน
โอ้
นี่175คนไปกดไลค์ด่วนเลย200คน
ค่ะ
ต่อ
เอาต่อต่อต่อ
อ่าต่อต่อ
ดูที่ลูกค้าคนนี้หูมันจะยังอยู่ไหมไหนว่าเก่งกว่าอาจารย์ได้ไง
อ่า เวลาที่เราจะ
อืม
จัดการนะคะเป็นช่างเนี่ยต้องจัดการอารมณ์ตัวเองได้ด้วย
ครับ นี่สำคัญสำคัญ
ใช่ค่ะสำคัญมากเจอลูกค้าที่ สั่งเยอะ
อืม
รู้เยอะรู้มากกว่าช่าง
ครับ นี่ไงพีคตรงนี้แหละจะพันคนก็ใจเห็นงี้แหละ
ให้ช่างใช่ค่ะ <laughs> ใช่ โอเคอันนี้คือเราใช้เป็นประจำนะคะ
อืม
อันนี้เราใช้ประจำก็คือให้เราเงียบค่ะ
ครับ
เงียบฟังลูกค้าพูดให้จบ
อืม
แล้วทวนสิ่งที่เขาต้องการให้เขาฟัง
ครับ
พี่ต้องการแบบนี้ใช่ไหมคะด้านข้างเบอร์นี้สมมุติด้านข้างเบอร์2นะคะด้านหลังทุยทุย
อืม อืม ครับ
ผมด้านบนเอาออกนิดหน่อยถูกต้องไหมคะก่อนตัดนะคะ
ครับ อืมอืม
ก่อนตัดลูกค้าที่ลูกค้าสั่งเราเยอะๆเยอะๆเนี่ย
ครับ
ทวนค่ะทวนให้เขา
ทวนและย้ำสิ่งที่เขาสั่ง
ย้ำใช่ค่ะ
อ่า
ว่าเขาต้องการอะไร
ถ้าเขาบอกโอเคเราลงมือตัด
ก็ตามเขาเลยเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวจะเหตุการณ์ใหญ่โต
ใช่ค่ะ
อืม
แน่นอน
ไม่แน่นอนค่ะแน่นอน
เพราะถ้ายิ่งเราขัดเขาอีกเนี่ยจะตัดตามเราอีกเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเป็นเรื่องแน่นอนเลย
พอขึ้นกรอบทรงเสร็จเบอร์2ให้หันข้างให้ลูกค้าดูพอเราขึ้นเบอร์2เสร็จหันให้ลูกค้าเบอร์2ประมาณนี้นะคะลูกค้าได้ไหมคะ
ย้ำอีกอืมอืม ครับ อืม
เอาเพิ่มเติมไหมคะถามแบบนี้
ครับ
ถ้าเขาบอกโอเคได้ถ้าเขาบอกเอาขาวอีกนิดนึงได้ไหมครับด้านข้าง
อืม อืม
งั้นเป็นเบอร์1 เปิดฟันนะคะ
อ่าต้องบอกเขาละเอียดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
นะว่าตอนนี้กำลังเปลี่ยนแผนแล้วนะถ้าคุณจะเอาขาวขึ้นใช่ไหม
กำลังเปลี่ยนใช่ค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นเบอร์1เปิดฟันไล่ให้เป็นเงานะคะ
อืม อืม
พอไล่เบอร์1เสร็จให้เขาดูต่อค่ะ
อ่า
ถ้าเขาบอก โอเคได้
อ่ะโอเค
แล้วมาผมส่วนบนเราต้องถามย้ำอีกรอบนะคะว่าผมด้านบน
นี่วิธีการจัดการกับลูกค้านะนี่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 
ใช่ค่ะใช่ เราก็ต้องถามย้ำว่าผมบนเนี่ยจะเอาไว้ประมาณไหนคะ
แต่
ครับ
ตัดออกแค่ไหน
อืม
ที่สำคัญนะคะอย่าตัดเยอะตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ
อ่า
ถ้าลูกค้าบอกเอาไว้ที่หางตา
ครับ
เราตัดให้ต่ำกว่าหางตาไว้ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าหางตาเลยอะบางทีอะ
อ่า เหมือนที่อาจารย์บอกตัดแล้วต่อไม่ได้อ๋อ
สะกิดใจ <laughs> ลูกค้าจะแบบสะกิดใจว่ามันจะสั้นไปหรือเปล่าตัดให้ยาวไว้ก่อนค่ะลูกค้าเขาจะบอกว่าขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาพอสักแป๊บนึงอะ
อ่า ครับ อืม
เขาจะพูดแค่ครั้งสองครั้งว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงแค่ประมาณ2รอบแล้วก็จะโอเค
ครับ ครับ อืม จริงๆแล้วจากที่ฟังเนี่ยการถามลูกค้าบ่อยๆเนี่ย แสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเรานะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจุกจิกหรือเราถามบ่อยหรือเราไม่มืออาชีพนะการถามบ่อยกับลูกค้าที่มีอารมณ์เนี่ยจริงๆสำคัญมากนะ
สำคัญมากค่ะสำคัญ
บางทีเราไม่กล้าถามเราเกรงใจเขากลายเป็นตัดไม่ถูกใจเขาว่าเราได้
ถูกต้องค่ะใช่
แต่ถ้าเราค่อยๆตัดอย่างที่อาจารย์ทำโอ้โหแก้ไขปัญหาแบบ smooth มากเลยอะใช่ไหมค่อยตัดใจเย็นนิดนึงตัดไปถามไปตัดไปถามไปแล้วงานก็ออกมาดีเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ใช่
เจอคนอย่างนี้เอ
ครับคำตอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อดีนะ แต่ถ้าเป็นร้านที่วัดจะตัดอุ้ยโทษครับไกลๆโดนหู ลูกค้าที่แสบจริง
แต่คุณสิทธิการก็แซวมาบอกว่าผมบอกไปตัดเองฮ่าฮ่า
อ่าอันนี้แข็งแบบพี่วัด
ก็อัน
ค่ะ
ไงแบบพี่วัดไง
นี้ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ที่ไม่ค่อยดี
นะ
<laughs> ที่ไม่ค่อยดี
ก็เราเขาอาจารย์เขาเป็นมืออาชีพ
อืม
และเขาก็ทำเพื่อจะให้มีลูกค้าประจำไงใช่ไหมอันนี้ก็
ใช่ค่ะ
เรา
อาจจะแบบทรงพี่วัดอะว่ามือใหม่แหมหมั่นเขี้ยวจังเลยดีดหูสักทีหนึ่งก่อน
อืม
<laughs> ไม่ดีนะไม่ดีนะเอาตาม
มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
อาจารย์นะอาจารย์เนี่ยโอ้โหดี
ค่ะ
ก็คือช่างตัดผมมาครับเราเปิดร้านมาเราบริการลูกค้าเดือนหนึ่งเอาอย่างต่ำก็ 300คนตีเฉลี่ยวันละ 10คนอย่างเงี้ย
มากๆเลย ดีมากๆดีมากๆอืม นะ อืม
ในวันหนึ่ง10คนถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำเราเป็นลูกค้า walk in เรา
ครับ
ต่อให้ตัวผมก็แล้วแต่
อืม
ไม่สามารถจะทำให้ทั้ง10คนพอใจได้หรอกครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉะนั้นเราจง
ให้ความเป็นมืออาชีพและเนี้ยบใช่ไหมนี่เนี้ยบ
ทำงานด้วยความตั้งใจ
ใช่
ทำงานแลกมันไปเราจะเสียบางส่วนที่เขาไม่ชอบฝีมือเราแต่เราจะได้บางส่วนที่เขาชอบฝีมือเรามาเป็นลูกค้าประจำซึ่งมันต้องเสียได้มันต้องแลกได้ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราตลอดหรอกครับใช่ไหม
ครับ อืม โอ้ mindset ดีจังเลยชอบจังเลย อืมชอบจังเลยครับ
แต่
อืม
นะ
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าลูกค้าที่เรื่องมากครั้งแรกอะครั้งต่อ
อืม
อืม
ไปอะเขาจะไม่เรื่องมากกับเราเลย
เออจริงๆจริงๆนะ
ใช่ให้เขาเรื่องมากได้เลยครับครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อืม
เราทำตามใจทำตามโจทย์ที่เขาอยากได้เลย
อืมเขาถูกใจแล้วล่ะ
แล้วครั้งต่อไปที่เขาเข้ามาเราจะไม่รู้สึกกังวลแล้วเพราะเรารู้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วว่าเขาต้องการอะไร
นี่มืออาชีพนะ
เราแค่แลกเอง เขาแข่งมาแต่เราอ่อน
อืม
พอเราอ่อนพอเขากลับมาครั้งต่อไปเราผงาดแล้วทีนี้เพราะเรารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรใช
ใช่เราก็ง่ายแล้วเขาชอบแบบนี้แหละเขา
่
ใช่ค่ะ
ชอบเราคือเราเจอกันครั้งที่สองเนี่ยเรารู้แล้วเองไม่อยู่สะดวกใกล้ข้าเองก็ต้องชอบข้าแล้วล่ะใช่
อืม ใช่
ใช่ค่ะใช่
ไหม การเจอกันครั้งที่สองนี่ไม่ใช่เรื่องไอ้นี่อีกต่อไปไม่ใช่พรหมลิขิตแล้วเพราะว่าเขาตั้งใจแล้วครั้งแรกเนี่ยอาจเป็นพรหม
อืม ไม่ใช่ผมลิขิตเขาตั้งใจกลับมาแล้ว
อืม
ลิขิตอาจเป็นแบบว่าเอ้ยบังเอิญแต่ครั้งที่สองนี่ใช่ใช่จริงๆอืม
ก็นึกถึงเวลาเราเข้าร้านนะคะก็ ครั้งแรกอะค่ะเราก็ไม่มั่นใจว่าช่างจะตัดได้ถูกใจเราไหม
ใช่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 
ต้องมีความเรื่องมากทุกคนมีค่ะความเรื่องมาก
อืมใช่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 
แม้แต่ตัวช่างเองก็มี
ครับ
พอเวลาเราไปตัดผมเราก็อยากได้แบบนี้แบบนี้
อ่าใช่
เราถึงต้องไปสั่งช่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้า
อื ม
ช่างคนเนี้ยสามารถตัดให้เราแบบที่เราสั่งได้
ครับ
ครั้งต่อไปคือเขาจะไม่กล้าไปที่อื่นนะคะเพราะเขากลัวว่าใช่ค่ะเขาขี้เกียจจะไปสั่งอีกรอบนึง
นี่ไงนี่ไงติดแล้วอืม เออไม่เดี๋ยวไปทะเลาะกับคนอื่นเลยบาง
ใช
ใช่
คนน่ะใช่ไหมเดี๋ยวไปทะเลาะกันเอาตัดผมดีๆอ่ะกลับบ้านอารมณ์ไม่ดี
่ค่ะใช่
ใช่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นี่นี่นี่จดอีกแล้วจดอีกแล้วแฟนเพจจดอีกแล้วนะแฟนเพจจดอีกแล้ว
ค่ะ